ำถามที่สอง อ่าลองดูซิเขาบอกว่านี่คนเดียวกันมั้ยอ๋อคนละคน เขาบอกว่า มีที่ดินเปล่าที่ไร่ต่างจังหวัดไม่ได้ทำอะไรไม่มีเวลาดูแลจะปล่อยไว้เปล่าๆก็เสียภาษีเป็นหมื่นจะปล่อยเช่าก็ดูว่าได้นิดเดียวคิดเป็นดอกพอๆกันหรือน้อยกว่าเงินฝาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่า คิดว่าขายแล้วลงทุนหุ้นดีกว่าไหมครับเพราะคิดว่าหุ้นแข็งแกร่งปันผล ยังได้อย่างน้อยๆแล้ว สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วทบต้นไปด้วยขอความเห็นอาจารย์ด้วยครับขอบคุณครับโอ้น่าสนใจ
โอ้น่าสนใจมากนะครับต้องต้องบอกก่อนว่าไอ้เรื่องนี้มันมันอาจจะนะครับไม่ได้มีแค่เรื่องเหตุผลอย่างเดียวนะเอาเอาเรื่องประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือเรื่องที่ดินเนี่ยนะครับถ้าถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติว่าเรามองในมุมการลงทุนเพียวๆนะครับ จริงๆแล้วที่ดินเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นถือเป็นการลงทุนที่ ที่ดีอย่างหนึ่ง ที่ดีอย่างหนึ่งอ่านะครับการลงทุนที่ดินนะครับก็เป็นลงทุนที่ที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ เอ่อซึ่งแน่นอนว่าพี่มองว่าความเสี่ยง มันก็อาจจะนะอาจจะต่ำกว่าตลาดหุ้น อ่า
อืม
เหมือนที่มันคุยวันนี้เลยเบิร์ตนะว่าทีนี้พอความเสี่ยงของที่ดินอ่ะมันต่ำกว่าตลาดหุ้นแน่นอนว่าผลตอบแทนมันก็ย่อม เฉลี่ยแล้วก็ต้องต่ำกว่าตลาดหุ้นเช่นเดียวกันนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคำถามเนี่ยพี่คิดว่ามันอาจจะ มันอาจจะตอบยากในมุมมองของพี่นะเหตุผลเป็นเพราะว่า
อืม
หนึ่งคือคนละความเสี่ยงกัน คนละความคาดหวังกัน เก็ตปะ
อืม
อ่ามันเหมือนกับ <coughs> มันเหมือนกับสองสองสิ่งนี้มันมันเป็นสอง asset อะที่ตั้งอยู่บนความเสี่ยงและผลตอบแทนที่แตกต่างกัน ประมาณหนึ่งอ่าประมาณหนึ่งดังนั้นเนี่ยเอ่อพี่คิดว่าเราจะเลือกอย่างไรเนี่ยนะพี่คิดว่าเราอาจจะต้องขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ย
อืม
มั่นใจเออมั่นใจการลงทุนแบบไหนมากกว่ากันมีความรู้มีประสบการณ์มีความชำนาญสามอย่างนะความรู้ประสบการณ์ความชำนาญเนี่ยในอะไรเนี่ยมากกว่ากัน อ่าพี่คิดว่าอยากให้เลือกด้วยสิ่งนี้มากกว่า
อืม
เพราะแน่นอนว่า เบิร์ตการลงทุนที่ดีเนี่ยนะครับคือการลดความเสี่ยงแน่นอนไม่ว่าเบิร์ตจะลงทุนในสินทรัพย์ไหนก็ตามนะ
อืม
อ่านั้นการมีความรู้มีประสบการณ์มีความชำนาญเนี่ยมันจะช่วยลดความเสี่ยงได้มหาศาลเนี่ยออกปะ
อืม
อ่าพี่ถึงแนะนำแบบนี้นะครับและสมมุตินะครับถามแนะนำต่อนะครับว่าสมมุติถ้าเราบอกว่ามีแนวโน้มแล้วกันความคิดว่าเฮ้ยอยากลงทุนในหุ้นอ่า
อืม
พี่แนะนำว่า งั้นก็ต้องสามข้อนี้ต้องมา ศึกษาหาความรู้อย่างจริงจัง
อืม
จริงจังแปลว่าต้องรู้ สาม อย่าง สาม อย่าง สาม ส่วนด้วยกันทักษะนะ สาม ทักษะ หนึ่ง การวิเคราะห์คุณภาพธุรกิจ
อืม
สอง การอ่านงบการเงิน สาม การประเมินมูลค่าหุ้นหรือการ valuation อ่า
อืม
ต้องมี สาม องค์ความรู้นี้ สาม ทักษะนี้นะครับ อย่างครบถ้วน ทั้ง สาม อย่างเหมือนกัน มีทั้งความรู้ก็เรียนเอา
อืม
ใช่ปะ มีทั้งประสบการณ์ อันนี้ก็ต้องมาหาในตลาดหุ้นแหละนะ อาจจะยังไม่ได้ขายที่
อืม
นึกออกไหมเบิร์ต อาจจะยังไม่ได้ขายที่ แล้วมาหาประสบการณ์ก่อนว่า เอ้า เฮ้ย มันเป็นยังไง นู่นนี่นั่นโน่น อ่ะ ลองดู เอ๊ะ ผิด เอ๊ะ ถูก เรียนรู้กันไปนะครับ แล้วก็สามเนี่ย จนตัวเองเรารู้สึกว่า เฮ้ย เรามีความชำนาญแล้วเบิร์ต เรามั่นใจมากๆแล้ว ถ้าถึงจุดนี้เมื่อไหร่เนี่ย ถ้ามุมมองพี่นะ พี่คิดว่าขายที่ได้
อืม
อืม เพราะพี่ก็เป็นแบบนั้นนะเบิร์ต นี่เล่าให้ฟังก่อน คือพี่เองก็พอมีแบบคอนโด
อืม
something นึกออกไหม อ่า ก็
อืม
อสังหา อ่า ไม่ใช่ที่ดินแต่เป็นอสังหาเหมือนกันนะครับ พี่ก็ทำแบบเดียวกัน คือในวันที่พี่ยังเรียนรู้อยู่อ่ะ พี่ก็ไม่ได้ขายคอนโด
อืม
เพื่อมาซื้อหุ้น นะ <coughs> พี่ก็แบบมีประสบการณ์ก่อน ซึ่งตอนนั้นพอร์ตก็เล็กมากๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนวันนึงที่เรามีประสบการณ์ เรามั่นใจแล้วว่า เอ้ย ถ้าเราขายคอนโดเนี่ย ที่เราพอมีเก็บค่าเช่าได้ เอ่อ เราพอนู่นนี่นั่นนู่นได้เนี่ยนะครับ
อืม
เรา เราไม่น่าจะ เราไม่น่าจะเจ๊งอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถึงจะขายคอนโด <coughs> มาลงทุนในหุ้นด้วย
อืม
อ่า เนี่ย ตัวพี่เองพี่ก็ทำแบบนี้ ก็เลยแนะนำแบบนี้นะครับ
อืม ๆ จริง ๆ มันจะมีอีก แพตเทิร์น หนึ่งที่จะคล้าย
อืม
ๆ อย่างเงี้ย แล้วคลาสสิกกว่า
อืม
ก็คือว่า ฝากเงินแล้วแพ้เงินเฟ้อ เอาเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นดีกว่า ซึ่ง ซึ่งเราก็ใช้ไอ้ แพตเทิร์น นี้ในการ
ใช่
ในการ convince
เหมือนกัน
คนที่สนใจลงทุนหุ้นเหมือนกัน แต่ว่า
ใช่
ความเป็นจริงก็คือคนที่แบบกลัวแพ้เงินเฟ้อเนี่ย มายับยู่ยี่ในตลาดหุ้น <chuckles> นับไม่ถ้วน <chuckles> เออ
ใช่ๆ
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น กลัวเงินเฟ้อ
ใช่
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วมาขาดทุนในตลาดหุ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เออ อันเนี้ยมัน
สบาย
เออ มันจะคล้าย ๆ กัน แต่ว่าไอ้ที่ดินนี่มัน ถ้าเราโดนนี่ผมว่ามันก็ หมายถึงว่าถ้าเราขายมาได้เงินมาแล้วมาขาดทุนในตลาดหุ้นนี่แบบเจ็บปวดกว่าเยอะนะ
จริงเบิร์ต
เพราะว่าที่ดินเราอาจจะได้มาตั้งแต่บรรพบุรุษ อะไรเงี้ย ไม่รู้อะ เออ มัน
แต่พี่ว่าที่ดินมัน safe กว่าเยอะ safe กว่าคอนโดอีกนะ
ใช่ อืม ก็
พี่เขาไม่มีค่าเสื่อม
สำคัญคือ จริง ๆ อะผมว่านะ ร้อยทั้งร้อยมาตอนแรก ๆ อะ มันต้องธาตุไฟแตก
เจ็บ
มันต้องโดน มันต้องอะไร อะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างที่พี่ว่ามันต้องโดน ไม่ระเบิดลูกเล็กก็ลูกใหญ่อะ <chuckles>
สักลูกหนึ่งอะ
เออ ต่อให้จิตแข็งแค่ไหน ฉลาดแค่ไหน เราจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเพราะความฉลาดเราก็ได้ ก็เลยโดน แบบ
ใช่
เนี่ยคิดว่าเนี่ยเราฉลาดเราคิดถูกแน่เลย อะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่ว่าจะแพ้คนประสบการณ์อะ โอ้โฮ ในตลาดหุ้นนี่แบบ ท่ามันเยอะอะ เนาะ วันนี้ก็เป็นอีกแค่ท่าเล็กๆท่าหนึ่งเองนะ เออ
อืม
มันจะมีท่า มันจะมีหลุม หลุมพราง หลุมระเบิดอะ กับระเบิดอะ ในตลาดนี้อีก สม สมรภูมิเนี้ย ใช้คำนี้เลยก็ได้สมรภูมิเนี้ยอีกเยอะ
อือ
เออ ดังนั้นเนี่ย มันเอามาทำคลิปเนี่ยไม่หวาดไม่ไหวหรอก ได้อีกเรื่อยๆอะ
อืม ก้อนนี้เชียร์ส่วนตัวว่าเอาแบ่งมาส่วนเล็ก ๆ ก่อนดีกว่านะครับ ลองดูสัก ปี สาม ปี สอง ปี สาม ปี ดูว่าเป็นยังไง
ใช่ อย่าไปกังวลค่าเสียโอกาส พี่คิดว่าหลายๆคนน่ะกลัว
อืม
กลัวเรื่องนี้เบิร์ต กลัวเสียโอกาส <coughs> พี่บอกว่า
อืมใช่ ๆ ๆ อืม
พี่บอกว่าการกลัวเสียโอกาสเนี่ย เทียบกับการขาดทุนน่ะ อัน เลือกอันไหนล่ะ
อืม
เสียหายแบบเสียหายแบบหนักๆอ่ะ
บางคน
อืม
บางคนเลือกอันแรกนะ ใช่ไหม
งั้นคุณก็ต้องได้เจออีกอันหนึ่งไงเบิร์ต <laughs> คือมันเป็นสองสิ่งไงเบิร์ตที่มันต้อง
<laughs>
ต้อง ต้องมีมาทั้งคู่อะเบิร์ตนะ ถ้าเลือกขาดทุนก่อน
เออ
อ่า ก็ ก็ยัง ยังไม่เสีย ถ้าเลือกขาดทุนก่อน ก็ ก็ยังไม่เสียโอกาสประมาณนี้ แต่ถ้ากลัวเสียโอกาสเนี่ยก็ต้องขาดทุนหนักนะ เออ ก็ต้องเลือกเอา
อืม
<chuckles>
บางคนก็บอก อยากได้ เออ กลัวเสียโอกาส แต่ไม่ได้เลือกนะขาดทุนนะ <chuckles> มัน มันมาเอง
มาเอง
<laughs>
แต่ส่วนมากเราวิ่งเข้าไปหามันเองอ่ะ <clears throat> เคยได้ยินคำนี้ไหม เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าหมูวิ่งชนปังตอ
อืม
เออ ส่วนมากเป็นแบบนั้นอ่ะ เราเข้ามาแล้วหมู
ได้ยินจากพี่มาแล้ว
อะไรนะ
ได้ยินจากพี่นั่นแหละ
เออ เออ
<chuckles>
เนี่ย พี่เรียกลูกบ่อย เออก็เนี่ย
อืม
พี่ว่ามันลงทีเรา เราวิ่ง วิ่งไปชนความหายนะเองอ่ะ เบิร์ตพูดจริงๆนะ หลายๆครั้งนะ
อืม
ที่เล่าให้ฟังนะ จากประสบการณ์ที่สอนลูกศิษย์มาด้วย สาม ปีนะครับ ก็บอกเบิร์ตอย่างหนึ่งนะว่า แม้ว่าแรกๆนะเบิร์ตพี่คาดหวังมากเลยรุ่นแรกๆอ่ะ
อืม
คาดหวังว่าเขาเนี่ยจะแบบ โห รุ่นแรกที่ดุมากนะเบิร์ต นี่แอบเล่าให้ฟัง
อืม
หลังๆนี่ใจดีละ แรกๆอะพี่ดุมาก พี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากให้เขาขาดทุนน่ะ
อืม
ประมาณเนี้ย ก็เข้มงวดมาก แล้วก็แบบ อย่าไปทางนั้นนะ อย่าไปทางนี้นะ อย่าไปทางงู้นนะ อย่าไปทางนี้ อย่าไป อย่าไป อย่าไป
<chuckles> เออ
ประมาณนี้ เออ อย่าไปหมด แต่สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ป่ะ
อืม
มันทำทุกอย่างที่เราอย่า <chuckles>
<laughs> เออ
เออสุดท้ายก็เลยปลง
เออ
ก็เลยปลงว่าแบบ เออ เรา เราได้แค่บอกเขาว่า เออ เนี่ยผมว่ามัน มัน มันเสี่ยงนะ เออ แล้วก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ย แรกๆผมก็เป็นนะ แต่ผมลงทุนมา สิบห้า ปีแล้ว วันนี้ผมก็เลิกทำสิ่งนั้นและ เลิกเสี่ยงอะไรบ้าๆบอๆแบบนั้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ <clears throat> ก็ทำได้แค่นี้เบิร์ตสุดท้ายเนี่ยเราเราเรา happy ต่อกันดีกว่าความหมายคือไม่ดุแล้วเดี๋ยวนี้อ่าเดี๋ยวนี้ใจดีนะก็แบบเออแต่เข้าใจอ่ะคือด้วยความเข้าใจว่าคือบางทีมนุษย์เราเราเราชอบลองอ่ะใช่ป่ะ
อืม อือ ๆ ๆ
เออเราชอบลองอ่ะเราอยากลองอะไรเงี้ยมีคนบอกเราก็ไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกอะไรเงี้ยเราก็อยากลองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้าใจดังนั้นคีย์ของพี่ก็เลยคิดว่าพี่ก็แค่เตือนเอ่อเตือนสตินะก็หวังว่าวันนึงเนี่ยที่เขาผิดพลาดหรือเขาเอ่อล้มเหลวเลยก็แล้วแต่ละเขาก็อาจจะนึกนึกถึงคำเราขึ้นมาบ้างว่าเอ้ยเออว่ะอาจารย์แม่งเคยบอกไว้ว่าเคยเตือนไว้ว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยก็ก่อนจะลงมาในสนามเนี้ยก็เตรียมตัวสำลักน้ำไว้ด้วย
อืม
โดดน้ำวันแรกมันก็ต้องสำลักน้ำบ้างจมบ้างอะไรบ้างเพื่อแต่พี่ว่าเป็นเป็นข้อที่ดีนะการที่เราขาดทุนเนี่ยจริงๆแล้วมันกลับเป็นข้อที่ดีนะเบิร์ตข้อแรกคือมันก็ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันด้วยว่าคราวหน้าเนี่ยเราก็ไม่อาจจะไม่อาจจะไม่ได้กังวลหรือแพนิคกับการขาดทุนมากเกินไปนักนะครับ
อืม
ข้อสองเนี่ยคือการขาดทุนมันคือการที่เราไปเจอปัญหาเหมือนเราเราไปรับเชื้อโรคมาใช่ปะเออเราไปรับเชื้อโรคมาเนี่ยเราก็ต้องแบบเรียนรู้มันไปเรื่อยๆอ่ะเอ่อเม็ดเลือดขาวเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆอ่ะเบิร์ตว่าเอ้ยเชื้อโรคนี้ว่ะเอ้ยหน้าตาไม่เคยเจอมาก่อนเลยว่ะโควิดหน้าตาเป็นยังไงวะมันมีหยิกหยิกหยิกแหลมแหลมว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆเรียนรู้ไปอ่ะนะครับแล้วก็
อืม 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 อืม
<coughs> คีย์พี่ว่าก็อย่าไปเสี่ยงจนกระทั่งแบบเราจะตายอ่ะ
อืม
อย่าไปเสี่ยงขนาดนั้นนะเอองั้นก็ค่อยเสี่ยงค่อยๆลองไปอย่าไปกลัวเสียโอกาสมาก
อืม อาจจะกันเงินออกมา
ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
whatever ใช่ครับเห็นด้วยเลย
เพื่อ เพื่อมา เป็นค่าเทอม
ลอง เป็นค่าเทอมเออคิดอย่างนั้นเลย
แต่ แต่กันออกมามีนัยสำคัญนิดหนึ่ง ก็ ก็ช่วยได้เหมือนกันเนาะ ในแง่ที่ว่า
ก็โฟกัสมากขึ้น
เวลาขาดทุนจะได้ เวลาขาดทุนจะได้แบบสำนึกอะ <chuckles> แบบ ม ไม่ ไม่น้อยเกินไปจนแบบ ไม่สำนึกอะ <chuckles>
เข้าใจเข้าใจคือสมมติว่าสมมติเรามีเวลอยู่สักสมมตินะอยู่สิบล้านเออเอามาลองสักสองหมื่นอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็อาจจะแบบ
อืม <laughs>
ไม่รู้เรื่อง
อืม
อาจจะมองไปการเป็นการพนันไปเฮ้ยสองหมื่นทำไงเป็นสี่หมื่นวะเป็นหกหมื่นวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เห็นด้วยกับเบิร์ดนะว่าสักห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่ว่ากำลังดีนะพี่ว่ากำลังดี
อืม อืม
เพราะมันไม่สูงหรอกนะครับคือเต็มที่ก็โดนเจอแบบสตาร์กเหลือสอง
<chuckles> เออ ค่อยรู้สึกดีหน่อย
ขอโทษด้วยนะครับต้องขอโทษผู้ประสบภัยสตาร์กด้วยนะครับก็จริงๆแล้วเห็นใจมากๆนะครับว่ามันไม่ไม่ไม่
<chuckles> อืม
ไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะหรือแม้แต่ โอ ที โอ ก็ตามนะครับที่ก็ลงมา เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนไว้แล้วก็ให้ให้คำไว้ก็คือจริงๆพี่บอกว่าคือนักลงทุนเก่งๆอ่ะเบิร์ตทุกคนอ่ะเคยผ่านสถานการณ์คล้ายๆกันมาหมดแล้ว
อืม
คล้ายๆกันเนี้ยมาหมดแล้ว พี่ก็ขาดทุนมาแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตครั้งเดียวปีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ ก็เคยผ่านมาหมดแล้ว <coughs> คือวันนี้เราเหมือนแซวได้เนี่ยเป็น ไม่ ไม่ได้เป็นเพราะเราดูถูกไม่ใช่ แต่เป็นเพราะว่า <coughs> เราผ่านจุดนั้นมาแล้ว เวลาที่เราผ่านปัญหาตอนเราเด็กๆอ่ะ ตอนเราโตขึ้นเราจะมองเป็นเรื่องตลกอ่ะ เรื่องสนุก
อืม
คุยกันเล่ากันได้อะไรเงี้ย เท่านั้นเองนะครับนะ ก็อยากจะให้กำลังใจว่าการที่จะอยู่ในสมรภูมินี้ได้ตลอดรอดฝั่งได้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ คือมันเป็นเกมการวิ่งมาราธอนน่ะ มันไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตรชายอ่ะนะครับ ดังนั้นเนี่ย คือเราต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคเป็นเรื่องปกติ ทุกคนเจอมาหมด ทุกคนเจอมาหมดนะผมก็เจอมาแล้ว เบิร์ดก็เจอมาแล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราทำให้เราจะเรียนรู้ปัญหานั้น แล้วก็ไม่เจอปัญหานั้นอีก แค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็ไม่ตายมีกำลังใจเดินหน้าต่อนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ทั้ง เอ่อ แฟนๆ เอ่อ อะไรวะ แฟนๆ Stark แฟนๆ โอ ที โอ ว่า เอ่อ สิ่งที่คุณคุณทำให้เร็วที่สุดคือการยอมรับความผิดพลาดนั้นให้เร็วที่สุด
อืม
ให้เร็วที่สุดนะครับ ยอมรับมันนะครับ จำพี่จำได้วันที่คุยกับเบิร์ดวันแรกก่อนที่เราจะทำคลิปกันนะ เอ่อ ว่าพี่บอกเบิร์ดว่าเบิร์ดมึงขายเถอะ <coughs> บิวตี้ตอนนั้นใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ ๆ
เบิร์ดก็น่ารักมาก
ทันที
แป๊บเดียวเบิร์ดก็โทรกลับมาขายแล้ว <laughs> อันนี้คือว่า
<laughs>
น่ารักมาก พี่ก็อึ้งเลย ก็คิดในใจว่าตอนที่แนะนำไปก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขายเร็วขนาดนั้น
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เออ ประมาณนี้นะครับ
สามล้าน นะขาดทุนตอนนั้นน่ะ
<laughs>
เออ <chuckles>
สุดยอดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ ก็พี่คิดว่า เนี่ยแหละ มัน มันคือคุณสมบัติที่ดีนะเบิร์ด คือการที่เรายอมรับความผิดพลาดของตัวเราได้เร็วที่สุดเนี่ย
อืม
เราก็จะกลับมาได้นะครับ กลับมาได้
เออ แต่เวลา เวลาขายแล้วมัน มันโล่งจริงนะ ถึงแม้ว่าแบบ
ใช่
จะขาดทุนไปแล้ว
จริงมันเหมือนเอา
และเยอะมากก็ตาม อย่าคิดว่าผม เป็น เป็นแบบรวยอะไรขนาดนั้นนะ คือ สามล้าน นี่ก็แบบ
ก็จุกนะ
โอ้โฮสะเทือนถึง ลิ้นปี่เหมือนกันแหละ
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
<chuckles>
เออ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
น่ะ เออ
อืม แล้วตอนนั้นแบบว่า คือทั้ง พอร์ต นี่ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ ส เงินส่วนใหญ่ไง แต่มันก็พอสมควร ค แต่ทั้ง พอร์ต นี่คือแบบไม่ได้มีเฉลี่ยด้วยหุ้นแข็งก่งแข็งแกร่งอะไรเลยนะ อีกตัวก็อสังหา อะไรอย่างเงี้ย ช่วง ช่วงโควิดด้วย <chuckles>
มีอ่อน
เออ
อ่อนมาก อ่อนน้อย <chuckles> มีประมาณนี้
<chuckles> เออ
ไม่มีแข็งเลยนะ มี มีอ่อน <chuckles> อ่อนมาก อ่อนน้อย
เออ
อืม จำได้ว่าแต่จำชื่อหุ้นไม่ได้แล้วนะ
นั่นแหละ
พี่จำไม่ได้แล้ว แต่ตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นที่ฟังเบิร์ดมาเนี่ย ฟังมาหยุดคิดในใจ โอ้โห แม่ง กูจะทำยังไงกับมึงดีวะเนี่ย
มี
เออ
ตอนนั้นมีลลิล อืม อา
อืม
ข้ามไหม ข้าม <chuckles>
ครับ ครับ บทเรียนเห็นไหม มันก็เนี่ยเราก็ผ่านมาแล้ว เราก็คุยกันเป็นเรื่องตลกแล้ว เห็นไหม สนุกแล้ว เบิร์ดตอนเนี้ยนะครับ ตอนนั้นเบิร์ดไม่ ไม่สนุกแบบตอนนี้นะ <chuckles>
<chuckles> อ่ะโอเคคำถาม
เฮ้ยทุกคนผ่านมาหมดแล้วเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยอืมครับ
อะไรนะ
หมายว่าทุกคนผ่านมาหมดแล้วเนี่ยเบิร์ดก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไงเดี๋ยวก็ไปเล่าให้ลูกฟังได้ใช่ไหมล่ะ
อืมย้ำบ่อย
หกสิบไงพี่ก็หกสิบไง
<laughs> จากเฉยๆจากจากเฉยๆเริ่มแบบคันๆนิดนึง <chuckles>
<laughs>